สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะ อี พี ยี่สิบห้า เรื่องการคูณทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ อี พี ยี่สิบห้า กับ อี พี ยี่สิบสี่ เนี่ย เป็นเรื่องเดียวกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูในเฟรมต่อไปว่า อี พี ยี่สิบห้า กับ อี พี ยี่สิบสี่ เนี่ยเรื่องเดียวกันแต่แตกต่างกันตรงไหนนะคะ เราไปดูเลยนะคะ ต่อไปนะคะ การคูณทศนิยมกับจำนวนนับเนี่ย อี พี ยี่สิบสี่ เนี่ย เราพูดถึง นี่ค่ะ อี พี ยี่สิบสี่ เราเป็นวิธีการ หาการคูณทศนิยมกับจำนวนนับโดยใช้วิธีการบวกบวกอะไรนะคะ อย่างเช่น ครูมีโจทย์ สองจุด หนึ่งแปด ใช่ไหมคะ วิธีที่หนึ่งของ อี พี ยี่สิบสี่ เนี่ย นี่คือ อี พี ยี่สิบสี่ นะคะ คือ เท่ากับ เดี๋ยวครูเขียนตรงนี้นะคะ เท่ากับ หนึ่งจุดแปด บวกกัน โทษทีนะคะ มันไม่ค่อยออก บวกกัน สองครั้งนะคะ ก็จะคำตอบก็จะกลายเป็นบวกธรรมดานะคะ เป็น สามจุดหก นี่คือวิธีที่หนึ่งของ อี พี ยี่สิบสี่ ทีนี้เรามาดู วิธีที่สอง ของ อี พี ยี่สิบสี่ เช่นเดียวกันนะคะ อย่างไร โจทย์เช่นกัน โจทย์เช่นเดิมค่ะ สอง คูณ หนึ่งจุดแปด ใช้ทำอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ สอง คูณ หนึ่งจุดแปด เราเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนได้ สิบแปด ส่วน สิบ หลังจากนั้นเราก็เอาจำนวนนับคูณตัวเศษ ตัวส่วนคงเดิม สิบแปด คูณ สอง คูณ สิบแปด ได้ สามสิบหก ส่วน สิบ ส่วน สิบ หนึ่งตำแหน่งได้ สามจุดหก นี่คือวิธีที่สองของ อี พี ยี่สิบสี่ นักเรียนจะเห็นว่าวิธีที่หนึ่งและวิธีที่สอง เป็นยังไงคะ ได้คำตอบเหมือนกัน ถูกต้องค่ะ ทีนี้เรามาดูของ อี พี ยี่สิบห้า คือวิธีที่สามนะคะ คือโจทย์เหมือนเดิมค่ะ เป็น เดี๋ยวครูเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ จะได้เห็นชัด สอง คูณ หนึ่งจุดแปด นะคะ ของ วิธีที่สามของ อี พี ยี่สิบห้า เป็นอย่างไรคะ เราใช้วิธีการ คูณเหมือนที่เราคูณจำนวนนับโดยทั่วๆไปอย่างไร วิธีทำ ครูก็จะกลายเป็นอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เราเอา หนึ่งจุดแปด ไว้ข้างบน เพราะมีสอง ถ้าเราไม่คิดอะไรคือเรามีสองตัว คือมีหลังจากนั้นก็เป็นข้างล่างคูณด้วยสอง คูณธรรมดาเหมือนคูณจำนวนนับทั่วไป สอง แปด สิบหก ใส่หก ทดหน้าหนึ่ง สองคูณหนึ่ง ได้สองบวกหนึ่ง เป็นสาม แต่อย่าลืมว่าตรงนี้มีทศนิยม เห็นไหมคะ ยากไหมคะ นักเรียนจะเห็นว่าคำตอบ วิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง และวิธีที่สาม เป็นอย่างไรคะ ได้คำตอบเท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นทั้งสามวิธีเนี่ยวิธีที่สามน่าจะช่วยให้นักเรียนหาคำตอบได้เร็วนะคะเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เราจะใช้วิธีที่สามนะคะ เราไปดูที่ข้อที่หนึ่งหน้าเจ็ดสิบสี่ ของแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะคะเริ่มกันเลยค่ะ วิธี ทำนะคะอย่างไร ถูกต้องค่ะเราเอา ศูนย์ จุดสี่เก้า คูณเจ็ด ทำยังไงต่อคะ คูณเหมือนที่เราคูณจำนวนนับแต่เราเพิ่มทศนิยมมาเจ็ด เก้า หกสิบสามใส่สามทดหน้า หก เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกได้สามสิบสี่ใส่สี่ทดหน้า สาม เจ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม อย่าลืมใส่จุดทศนิยมเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สามจุดสี่สาม นะคะต่อไปเราไปดูข้อที่สอง วิธี ทำนะคะกลายเป็น นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าอันเนี้ย สองจุดหก คูณกับ สิบสาม ถูกต้องไหมคะนักเรียนจะเอาอะไรไว้บนก็ได้เพราะฉะนั้นครูเอา สองจุดหก ไว้บนก็ได้ค่ะ คูณด้วย สิบสาม คูณธรรมดาเหมือนเราคูณจำนวนนับแต่เราอย่าลืมใส่ทศนิยมนะคะอย่างไร อันดับแรกเราเอาสามคูณก่อน สาม หก สิบแปด ใส่แปด ทดหน้า หนึ่ง อย่าลืมมีจุดใส่จุดก่อน สาม สอง หก หกบวกหนึ่งเป็น เจ็ด ต่อไป เอาเลขหนึ่งคูณบ้างนะคะ หนึ่งคูณหกได้ หก หนึ่งคูณสองได้ สอง อย่าลืมตรงนี้เป็นหลักสิบเราก็เติมใส่จุดและเติมศูนย์ให้มันซะเห็นไหมคะแล้วเราก็เอาสองตัวนี้มารวมกันยากไหมคะแปดบวกศูนย์ได้แปดใส่จุดเจ็ดบวกหกได้สิบสามใส่สามทดหน้าหนึ่ง สองบวกหนึ่งได้สามตอบ สามสิบสามจุดแปด นะคะวิธีที่สามนี้เร็วนะคะ ต่อไป เราไปดูที่ข้อที่สามหน้าเจ็ดสิบสี่ วิธี ทำนะคะ เราเอาที่มีตัวเลข หลายๆตัวไว้ข้างบน สองจุดแปดสาม คูณ ยี่สิบเจ็ด ทำอย่างไรคะเก่งมากค่ะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหน้าอะไรคะสอง เจ็ด แปด ห้าสิบหก ห้าสิบหกบวกห้าสิบสองเป็นห้าสิบแปด อย่าลืมมีจุดดึงจุดลงมาก่อน เจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่บวกห้าได้สิบเก้าต่อไปเอาเลขอะไรคูณคะ ต่อไปเอาเลขสองคูณสอง สาม สองอยู่ตรงไหนก็ใส่หกให้ตรงนั้นนะคะสอง สาม หก สอง เจ็ดเอ้ยโทษทีสอง แปด สิบหกอย่าลืมมีจุดด้วยนะคะใส่จุดสอง แปด สิบหกใส่หกทดหน้าอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะหนึ่ง สอง หนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็น เออสอง สอง สี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าตรงนี้ไม่มีใส่จุดให้มันใส่เครื่องหมายบวก เป็นหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง แปดบวกหกได้สิบสี่ใส่สี่ทดหน้าหนึ่งใส่จุดทศนิยมด้วย เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกทดหน้าหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดข้อนี้ตอบ เจ็ดสิบหกจุดสี่หนึ่ง นะคะ ต่อไป เราไปดูที่ข้อที่เจ็ด หน้าเจ็ดสิบห้าค่ะ วิธี ทำเป็น หนึ่งจุดห้าเจ็ดคูณสี่สิบสาม คูณธรรมดาเหมือนเราคูณจำนวนนับกับจำนวนนับแต่ว่าอย่าลืมใส่ทศนิยมให้มันด้วยเป็น เจ็ด สาม สาม เจ็ดก็ได้เจ็ด สามก็ได้นะคะสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง ทดหน้าสอง โทษทีค่ะสอง สาม ห้า สิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหน้าหนึ่งอย่าลืมใส่ทศนิยมด้วยสาม หนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่อย่าลืมนะคะนี่ใช้ไปแล้วนะคะ ต่อไป เอาสี่คูณบ้างสี่ เจ็ด ยี่สิบแปดใส่แปดอย่าลืมนะคะเห็นไหมคะเลขแปดต้องอยู่ตรงเลขสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดใส่แปดทดหน้าสอง สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบบวกสองได้ยี่สิบสองใส่สองทดหน้าสองใส่จุดด้วยนะคะสี่ หนึ่ง สี่บวกสองเป็นหก อย่าลืมใส่ศูนย์บวก คำตอบข้อนี้ได้เท่าไหร่คะบวกพร้อมกันหน่อยเร็วได้เท่าไหร่คะ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง เจ็ดบวกแปดได้สิบห้าใส่ห้าทดหน้าหนึ่งอย่าลืมใส่จุดหนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดได้หกสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง นะคะ ต่อไป เราไปดูที่ข้อที่แปดหน้าเจ็ดสิบห้าค่ะ วิธี ทำ เป็นเราควรจะเอาเลขอะไรไว้ข้างบนคะได้หมดค่ะนักเรียนจะเอายี่สิบหกไว้ข้างบนหรือยี่สิบหกไว้ข้างล่างก็ได้นะคะ แต่ข้อนี้ ครูเอายี่สิบหกไว้ข้างบนก็ได้ค่ะ คูณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ปึ๊บอ่าต่อไปทำอะไรต่อคะ อันดับแรกอะไรคะ เก้า หก ห้าสิบสี่ใส่สี่ทดหน้า ห้า เก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกห้าได้ยี่สิบสามใส่สาม ทดหน้าสองอย่าลืมมีจุดด้วยนะคะเก้ามีตัวคูณไหมคะไม่มีก็จะกลายเป็น หลังจากนั้น สองคูณบวกศูนย์ได้สองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สองจุดสามสี่ เราไม่ต้องเอาเลขศูนย์สองตัวนี้คูณถูกต้องไหมคะเพราะอะไรคะ อะไรคูณศูนย์ก็มีค่าเท่ากับศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สองจุดสามสี่ นะคะเราไปดูตัวอย่างข้อที่เก้าหน้าเจ็ดสิบห้าค่ะ วิธี ทำ ห้าสิบหกคูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ นะคะ รอบนี้คูณสลับกันเอาเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ อยู่ด้านบน ห้าสิบหก อยู่ด้านล่าง ทำอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะเอาหกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ใส่สี่ทดหน้าสอง หกคูณหนึ่งได้หกบวกสองเป็นแปด หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ใส่จุดหกคูณศูนย์ตัวนี้ได้ศูนย์ถูกต้องต่อไปอันนี้ใช้ไปได้ไม่เกี่ยวนะคะต่อไป เอาห้าไปคูณห้า สี่ ยี่สิบ ห้าอยู่ตรงไหนใส่ศูนย์ไว้ตรงนั้นนะคะใส่ศูนย์ทดหน้าสอง ห้า หนึ่ง ห้าบวกสองเป็นเจ็ด ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์อย่าลืมใส่จุดนะคะห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์เราก็เติมศูนย์ให้มันซะนี่ปึ๊บปึ๊บ ศูนย์บวกโทษทีสี่บวกศูนย์ได้สี่ แปดบวกศูนย์ได้แปด ศูนย์บวกเจ็ดได้ เจ็ด ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ดึงศูนย์ลงมาเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบศูนย์จริงๆเราไม่นิยมเขียนศูนย์สองตัวข้างหน้าเราจะนิยมเขียนอย่างนี้ค่ะ เป็น ศูนย์จุดเจ็ดแปดสี่ นะคะจริงๆตัวนี้ก็ถูกนั่นแหละค่ะแต่ว่าเขาไม่นิยมเขียนศูนย์สองตัวด้านหน้านะคะ และเราจะเห็นว่าตัวอย่าง ของคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการคูณทศนิยมกับ ทศนิยม นะคะ โดย โทษทีค่ะเป็นการคูณ ทศนิยมกับจำนวนนับนะคะโดยใช้วิธีการคูณ แบบจำนวนนับกับจำนวนนับโดยทั่วๆไปนะคะคุณครูหวังว่าคลิปนี้จะช่วยนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการคูณทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ หัวเรื่องตรงนี้ผิดนิดนึงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตย้อนนิดนึงนะคะหัวเรื่องในที่นี้จะต้องพูดถึงเรื่องของ การคูณทศนิยมกับจำนวนนับถูกต้องแล้วนะคะว่ามีอยู่สามวิธีนะคะแต่วิธีล่าสุดของ อี พี ยี่สิบห้า คือเรื่องของ นี่ค่ะวิธีที่สามนี้นะคะเป็นการคูณ แบบ ใช้คุณสมบัติเดียวกับการคูณจำนวนนับกับจำนวนนับนะคะครูหวังว่าคลิปนี้จะช่วยนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการคูณทศนิยมกับจำนวนนับเป็นอย่างดีนะคะ ใครไม่เข้าใจสามารถย้อนดูคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะหรือว่าใครไม่เข้าใจสามารถสอบถามใต้คลิปที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากคุณครูองุ่นค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ